สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตงานที่นะครับ ที่ผมทำไว้ ต่อจากตอนที่แล้วก็คือตอนที่ขั้นตอนในการเตรียมโฟมนะครับ อันนี้ผมก็วันนี้ก็เตรียมแม่บายศรีนะครับ อันนี้จะเป็นแม่เก้านะครับ ที่เห็นแช่น้ำไว้ แล้วก็โครงที่เราเห็นใน อี พี ที่แล้วในตอนที่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือใบสีต้นใหญ่นะครับ ห่อโฟมเสร็จแล้ว แล้วก็นำมาไว้อยู่หลังบ้านนะครับรดน้ำไว้ตลอด ผมก็จะทำการรดน้ำไว้เช้ากับเย็นนะครับ อันนี้ทำไว้ล่วงหน้าก็ห่อไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะประกอบประมาณสองวันนะครับใบตองตานีก็สามารถอยู่ได้นะครับ แล้วก็งานบางส่วนนะครับ ผมจะเอาแช่ไว้ในถังที่มีน้ำแข็งแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนดูนะครับ มีอยู่ในถัง ในนี้ก็จะมีทั้งใบสีแล้วก็ดอกไม้ด้วยนะครับ ในส่วนในส่วนนี้ก็คือจะเป็นใบสีแม่สิบห้านะครับสำหรับประกอบใบสีต้นเจ็ดชั้นของเรานะครับ หรือใบสีใหญ่ อันนี้จะเป็นแม่สิบห้านะครับ ชั้นที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะเป็นแม่เก้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ จะเป็นใบสีแม่เก้าที่ไม่มีหัวสำหรับประกอบใบสีพรมนะครับ อีกตัวหนึ่ง อันนี้อันนี้ก็จะเป็นลูกเก้านะครับสำหรับประกอบใบสีเทพและใบสีพรมเป็นตัวแซมนะครับ แล้วก็พวกดอกไม้นะครับ จะมีบานวิโรยแล้วก็ดอกรัก ก่อนที่จะนำมาร้อยมาลัยผมก็จะฝังน้ำแข็งไว้แบบนี้เนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นดอกกุหลาบมอนนะครับ ฝังน้ำแข็งแบบนี้มันจะอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็ใบสีก็เก็บใส่ถุงแล้วก็นำมาแช่ถังแบบนี้ก็สามารถเก็บได้หลายวันนะครับ ในส่วนของถังอีกถังหนึ่งนะครับ ก็จะแช่ดอกดาวเรืองนะครับ อันนี้เพิ่งไปเอามาจากสวนเมื่อวานนะครับ เอามาก็เอามาแช่ไว้ในถังให้เรียบร้อยนะครับ น้องจะได้ มีความสวยงามตลอดเวลา ลืมบอกไปนะครับ อันนี้ที่ในอยู่ในคุอันนี้จะเป็น บายศรีแม่เก้าเหมือนกันครับสำหรับ ทำบายศรีตอหนึ่งคู่ บายศรีตอหนึ่งคู่ก็ใช้แม่เก้าไอแม่เก้าอยู่ที่ยี่สิบ ช่อนะครับ สำหรับหนึ่งต้นหรือหนึ่งพานก็ใช้ เป็นตัว ปักไว้ด้านบน ห้าแล้วก็ตัวรองอีกห้านะครับ หนึ่งพานก็ใช้สิบแม่สองไอหนึ่งคู่หรือสองพานก็ใช้ยี่สิบ แม่พอดีครับ อันนี้นะครับในส่วนของการห่อโฟม บายศรี หลักเมื่อกี้ดูว่าการห่อโฟมบายศรีต้นไปแล้วนะครับ อันนี้บายศรีหลักก็คือห่อแบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้ใบตองแผ่นใหญ่ มาประกบด้านข้างนะครับ แล้วก็ทำการ กรีดทั้งบนและด้านล่าง อันนี้คือปักยึดตะปูเข็มให้อยู่ให้ใบตองติดกับโฟมก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกรีดใบตองนะครับ ตัดใบตอง ในส่วนของปลายออก ตัดทั้งสองด้านเลยนะครับ จากนั้นก็เล็มเข้าไป ให้เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับ ความหนาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ ทำแบบนี้นะครับทั้งสองด้าน จากนั้นก็ พับใบตองลงแล้วก็ทำการ ติดตะปูเลยนะครับ เมื่อเราปักเสร็จนะครับ เราก็ปักตะปูเสร็จก็จะได้โฟมในลักษณะนี้นะครับ ทั้งสองด้าน อันนี้จะใช้สำหรับโฟมที่เป็นท่อน กลมแบบ ตั้งไม่ได้เกลาแบบมนๆนะครับ เกลาแบบง่ายๆเพราะว่าเราจะ มีต้นกล้วยเป็นแกนกลางด้วยนะครับ วิธีการปักนะครับ ปัก ให้อยู่ทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับว่าขั้นตอนในการทำงานไปถึงไหนแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา รับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ ในช่อง DIY Baysri ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ